Cast off by those who seem to lack heart, trying to give the world some hope, so to the dark I'll cast
สวัสดีครับ
Hope it lights the
พบกับผมครับ XDIGITAL นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการสร้างบัญชี LINE OA นะครับ หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ว่า LINE OA คืออะไรนะครับ คือผมอยากจะบอกว่าทุกวันนี้นะครับ โลกของเราเนี่ยเงินที่อยู่ในระบบเนี่ย เงินที่อยู่ในอากาศโลกของเราเนี่ยคือสสารที่ไม่ได้หายไปไหนนะครับ แต่มันแค่ย้ายที่อยู่ ฉะนั้นหลายๆคนที่ดูคลิปนี้เสร็จแล้วนะฮะก็อาจจะสามารถไปสร้างวิธีการหาเงินได้นะครับ โดยการสร้างบัญชี LINE ขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งซึ่ง LINE เนี่ยเรารู้รู้อยู่แล้วนะครับว่าคนเราคนไทยเราเนี่ยใช้ใช้ LINE ส่วนใหญ่ในการทำธุรกิจในการคุยงานนะครับ ครับวันนี้นะฮะดูจากทางด้านซ้ายมือผมนะฮะคือเป็นโลโก้ LINE นี่ครับเป็นตัวใหม่นะฮะ LINE Official Account นะครับ ซึ่งเราจะสอนมาสอนติดตั้งกันวันนี้นะครับเออใช้เวลาไม่นานนะฮะในการสร้างบัญชีติดตั้งนะครับ ง่ายๆนะครับ เอาไปลองทำกันดูนะฮะครับผมอันดับแรกเลยทุกท่านก็ต้องเตรียมมือถือมาก่อนนะครับ มีมือถือขึ้นมาหนึ่งเครื่องนะครับ ผม แล้วก็อันดับแรกเลยสิ่งที่จะต้องมีก็คือหนึ่งอีเมลนะครับเตรียมมือถือกันนะครับ ดูภาพจากหน้าจอของผมนะฮะทางด้านขวามือนะครับ ของผมตรงนี้นะครับ ดูนะครับว่าเป็นหน้าจอแบบนี้สิ่งแรกที่ต้องเตรียมนะฮะก็คือหนึ่งเข้าไปเช็คก่อนนะฮะว่าโทรศัพท์ของเราเนี่ยมี Gmail หรืออีเมลหรือยังใน LINE ของเรานะครับ วิธีการอยากรู้ว่า LINE ของเรามีอีเมลหรือไม่นั้นนะครับ ก็เปิดไปที่ LINE เลยฮะเข้าแอปพลิเคชัน LINE ก่อนเลยไปที่ LINE ก่อนเนาะครับก็เข้า LINE ก่อนเลยอันดับแรก LINE เอ่ยไม่อ๋ออยู่นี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 ่เลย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 นะครับเข้าเลยฮะเข้า LINE เลยเข้าไปปุ๊บเราก็ไปที่หน้าบัญชีอย่างนี้ครับอ่าสังเกตดูอย่างนี้นะฮะเอ่อเข้ามาหน้าจอนี้แล้วนะวิธีการเช็คดูนะครับ ไปที่มุมขวามือนะฮะฟันเฟืองนะครับด้านขวามือของเรานะครับ จะมีฟันเฟืองนี่ครับ เห็นไหมฮะที่ผมวงไว้เนี่ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บที่บัญชีนี่ครับ เห็นไหมฮะตรงนี้ดูนะฮะกดตรงนี้เลยครับ กดได้เลยนะครับ กดเลยกดเลยนะฮะกดเข้าไปเสร็จปุ๊บนะครับไปที่ถ้าเกิดใครเป็นภาษาอังกฤษนะฮะตรงนี้นะฮะจะเขียนว่าอันบรรทัดที่สองนะจะเขียนว่า account ภาษาอังกฤษนะฮะแต่ถ้าเป็นภาษาไทยจะเขียนว่าบัญชีคลิกเข้าไปเลยครับคลิกเข้าไปเสร็จปุ๊บเราก็จะเห็นนะฮะของใครที่โหลดอีเมลลงทะเบียนแล้วจะเขียนว่าลงทะเบียนแล้วนะฮะถ้าอยากรู้ว่าอีเมลเราอะไรกดเข้าไปดูได้ครับกดเข้าไปดูเลยนะครับก็จะขึ้นชื่อ Gmail ของเราอยู่นะครับถ้าใครที่ยังไม่ลงทะเบียนนะฮะก็คลิกคำว่าลงทะเบียนแล้วก็ใส่อีเมลลงไปเลย ตรงนี้มีความสำคัญนะฮะอีเมลในการใช้กับ LINE นะครับสิ่งที่แรกที่ต้องทำการตรวจสอบก็คือเช็คที่ LINE ของเราก่อนว่ามีอีเมลแล้วหรือยังส่วนใครที่มีอีเมลแล้วถ้าเกิดลืมรหัสผ่านนะฮะสามารถไปแก้ไขรหัสผ่านได้คลิกตรงนี้ครับคลิกเข้ารหัสผ่านเลยแล้วเราก็ไปตั้งใหม่ได้เลยโดยที่ไม่ต้องจำมันเก่าฮะนะครับเอาไปตั้งใหม่ได้เลยครับผม เข้าไปมันจะใส่อันใหม่เลยนะฮะเห็นไหมครับบรรทัดบนใส่อีเมลด้วยคิดว่าเราจะจำได้ใหม่ใส่เลยฮะสองบรรทัดเหมือนกันแล้วก็กดยืนยันข้างล่างแค่นี้ฮะเรียบร้อย เสร็จปุ๊บครับสำหรับคนที่ เสร็จเสร็จแล้วนะฮะเราก็เตรียมตัวไปดาวน์โหลดกันนะฮะสำหรับคนที่ใช้เป็น iPhone นะครับ ก็ ให้ไปที่ App Store นะฮะส่วนใครที่เป็น Android ก็ไปที่ Play Store นะครับมาเดินหา Play Store กันก่อนนะครับ Play Store ไอ้นี่กดเลย นะครับแล้วเราก็พิมพ์ นี่ฮะค้นหาครับพิมพ์ว่า Line Official Account ครับผม Line O F F Official Account ปุ๊บ
Keep the family together.
การโหลดช้าเร็วนี่ขึ้นอยู่กับ Wi-Fi หรือของตัวเองนะครับ มีเน็ตใช้เร็วหน่อยก็โหลดเร็วนะฮะ Wi-Fi ก็จะเร็วมากนะครับใครที่เน็ตช้าก็จะโหลดช้า อ่าของผมเสร็จเรียบร้อยนะฮะโหลดแล้วก็เปิดเลยครับ กดเปิดเลย กดเปิดกันเลยครับ กดเปิดเข้าไปเลย เปิดเข้ามาปุ๊บเนี่ย ด้านล่างนะฮะจะมีการล็อกอินด้วยเข้าสู่ระบบไลน์ซึ่งตรงนี้มันจะไปเชื่อมต่อกับอีเมลไลน์ที่เราได้ทำการไว้ตั้งแต่แรกตอนแรกนะฮะ กดบันทึกเลยฮะ กดเข้าเลยสีเขียวปุ่มสีเขียวนะครับ กดปุ่มเลย กดปุ๊บมันก็จะให้เราอนุญาตแล้วกดไปเรื่อยๆเลยฮะ กดอนุญาตไปเลยสีเขียว นะครับ กดไปเรื่อยๆเลย นะครับมันจะเขียนว่าสร้างบัญชีให้กดปุ่มสีเขียวสร้างบัญชีเลยครับ แล้วมันจะมาเข้าหน้าตาแบบนี้นะฮะ นะครับ อันดับแรกเลย ตรงนี้เราก็จะมาใส่ชื่อกันก่อนนะครับ ใส่ชื่อกันก่อนเลย
Said I'd like to know that,
เดี๋ยวผมจะใส่วิธี การเอ่อทดสอบนะฮะสอนบทเรียน
but there's not much I confusing cause I used to know their love that was, and it all went downhill.
บทเรียน ตั้งชื่อได้เลยครับตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนได้ทีหลังนะครับ บทเรียนก่อน
When your fantasies die,
เลือกรูปโปรไฟล์ครับ เราสามารถเลือกเลยก็กดอนุญาตนะฮะใครที่ยังไม่มีอนุญาตเรากดอนุญาตไปเลย
in my jeans? What if I
ครับผมอ่า เดี๋ยวผมจะเลือกรูป
heart's been
นี้ก่อนเลยครับปึ๊บอ่า
bruised? I said, what if the stars brought us together to bring your fantasies back and your beautiful soul?
ปึ๊บ อ่าเลือกเสร็จปุ๊บบันทึกเลยครับบันทึกเลือกรูปเลือกอะไรผมกลับหัวนิดนึงนะฮะ แล้วว่าเลือกประเภทหลักฮะประเภทหลักธุรกิจตรงนี้เราก็เลือกหมวดหมู่ธุรกิจของเราฮะ ว่าเราทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรนะครับธุรกิจบริการค้าขายร้านค้าอ่ะไปเลยครับ ประเภทย่อยแล้วก็เลือกหมวดหมู่เลยนะฮะเป็นอะไรขายรองเท้าขายเครื่องประดับ นะครับ ร้านหนังสืออะไรของเก่าหรือขายเกมหมดปืนนะเลือกได้เลยนะครับ ผมเลือกเป็นค้าขายร้านค้ากิจการครับผมแล้วก็ใส่อีเมลข้างล่างฮะอีเมลที่เราได้ลงทะเบียนไว้กับไลน์นะฮะข้างล่างเลย อย่างผมนะลงอีเมลไว้แล้วมันขึ้นแบบนี้เลยครับผม เสร็จปุ๊บเราก็กดตกลงได้เลยครับซึ่ง กดตกลงปุ๊บมันก็จะขึ้นมาหน้านี้ฮะมันจะยืนยันให้เรายืนยันว่าเราจะสร้าง account นี้ไหมกดสร้างเลยครับ account นี้ กดเสร็จปุ๊บมันก็จะเป็นอย่างนี้แล้วก็กลับมาหน้าแรกฮะกดกลับมาแรกเลยปึ้ง ครับผมมันก็จะมีให้เรากด นะฮะตอนนี้เรามันมันมันจะเด้งเป็นเพื่อนเราในไลน์ส่วนตัวแล้วนะครับกดยอมรับเลยฮะกดยอมรับเลย แว็บมันก็จะเข้ามาหน้าตาแบบนี้นะครับ เข้ามาหน้าแบบนี้แล้วทำไงต่ออ่ามาดูกันนะครับ ในตัวนี้จะเป็นหน้าฟังก์ชันต่างๆนะฮะจะมีเมนูให้เราใช้งานมากมายเลย นะครับ ตรงปุ่มเขียวๆเนี่ย broadcast ข้อความอย่างเงี้ยนะฮะเราจะเอาไว้ในการ broadcast ส่งข้อความหาคนในกลุ่มจำนวนมากๆนะครับ สมมติในกลุ่มเรามีสมาชิกอยู่ประมาณร้อยสองร้อยคน หรือเป็นพันเป็นหมื่นคนนะเราสามารถกดส่งได้ในครั้งเดียว นะครับ เอ่อนะครับ ส่วนมันข้อความไอคอนต่อไปนะฮะที่เป็นคล้ายๆรูป สัญญาณนะฮะด้านซ้ายมืออันแรกเลยที่เขียน broadcast นะครับ ตัวนี้จะเป็นการ broadcast สำหรับกลุ่มเขียวเนี่ยจะคล้ายๆกันลักษณะการใช้งานเหมือนกันนะครับ ส่วนอันที่สองเนี่ยจะเป็นเรื่องของ การสร้างข้อความต้อนรับครั้งแรก เวลาใคร add ไลน์เราครั้งแรกปุ๊บเนี่ยก็จะมีข้อความเด้งมาซึ่งนะฮะว่าเออสวัสดีครับคุณนั่นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยครับ เนาะส่วนอันที่สามเนี่ยจะเป็นเรื่องของการทำข้อความตอบกลับ นะฮะอันที่สี่เนี่ยเป็นฟีเจอร์ใหม่ข้อความตอบกลับแบบ เอ ไอ นะครับ หลักๆเลยเนี่ยเราจะใช้กันอยู่แค่ อันนี้นะฮะอันเดี๋ยวผมจะให้ดูนะฮะผมซูมไม่ให้ที่เราใช้กัน วันนี้ที่เราจะเรียนกันเราจะใช้อยู่แค่สองสามอันพอนะครับ อันนี้ใช้ก็จะมีนี่นะครับปึ้งปึ้งนี่ครับปึ้งปึ้งปึ้งที่ผมขีดนี่ไว้ครับหนึ่ง สองนี่ครับ อันนี้นะครับ ใช้แค่สองอันนี้นะครับ ใช้แค่สองนี้พอ นะครับ วันนี้เราจะสอนแค่สองนี้พอนะครับ อ่า สำหรับคนที่
My soul when my mind's in overload. For so
เข้ามาแล้วนะครับ อันดับแรกเลยสิ่งที่เข้ามานะครับ ให้ไปกดคำว่าแชทอันล่างฮะเห็นไหมครับ ข้างล่างจะมีรูปบ้านด้านล่างสุดเลยนะครับสีดำๆพื้น แถบสีดำด้านล่างจะมีรูปบ้าน อันที่สองจะเป็นรูปนาฬิกา นะครับ อันที่สามเนี่ยจะเป็นรูปแชทนะฮะ กดเข้าไปที่แชทก่อนครับ กดเลย แล้วเรากดแชทปุ๊บทุกคนจะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้ฮะ ครั้งแรกระบบจะให้เราอยู่ในอัตโนมัติ เราต้องมาเปิดตรงนี้ก่อนนะฮะ เพื่อให้เป็นระบบแชทปกติก่อน วิธีการก็คือไปหน้าตั้งค่าโหมดตอบกลับเป็นสีเขียวกดเลยครับ กดเสร็จปุ๊บข้างบนก็จะมีให้เราเลือกบอทกับแชทเห็นไหมเราไปติ๊กคำว่าแชทนะครับแชท แชทเสร็จแล้วก็ตกลง อ่า ตกลงเรียบร้อยปุ๊บมันจะกลับมาเป็นแชทแล้วเห็นไหมข้างล่างเป็นแชทเรากดข้างบนฮะปุ่มซ้ายมือบนจะมีเครื่องหมายสามเหลี่ยมทางซ้ายกดออกเลยฮะ อ่า เรียบร้อยแล้วเห็นไหมตอนนี้หน้าแชทของเราตรงนี้ยังว่างๆอยู่เรายังไม่มีเพื่อนไม่มีใครเลย นะครับ เราก็ต้องไป add ห้อง add เพื่อนกันก่อนนะครับ วิธีการ add เพื่อนทำยังไงมานะครับกลับไปข้างล่างครับเมนูแถบสีดำด้านล่างครับ นะครับ จะมีรูปบ้านกดไปรูปบ้านครับ กลับมาหน้าหลักเหมือนเดิมแล้วนะครับ อันนี้ปุ่มเพิ่มเพื่อนอยู่ตรงไหนล่ะนะถ้าเป็นภาษาอังกฤษจะเขียนว่า get friend นะฮะ add friend add friend นะครับ ปุ่มกดปุ่มนี้ได้เลยครับกดสามารถกดปุ่มได้เลยนะ กดตามผมเลยนี่ครับ กดปุ่มนี้ กดได้เลยครับ กดได้เลย ครับกดเพิ่มเพื่อนได้เลย นะฮะ กดเพิ่มเพื่อนปุ๊บอ่ามาแล้วอันนี้เราสามารถเพิ่มเพื่อนด้วยวิธีการใช้ คิว อาร์ code เห็นไหมฮะข้างบนจะมีเขียนคำว่า คิว อาร์ code นะครับ เรากดเลยฮะปุ่ม คิว อาร์ code ปุ่มเลยปุ๊บนี่ครับจะขึ้นเป็นหน้าตา คิว อาร์ code แบบนี้ นะครับโอ้ delay ช้าๆนิดนึงเครื่องอาจจะ delay นิดนึงนะฮะ คิว อาร์ code นี้เราสามารถบันทึกโดยกดปุ่มสี่เหลี่ยมข้างล่างเนี่ยเซฟเป็นภาพเอาไว้ได้นะฮะแล้วก็เอาไปใช้งาน เราสามารถเอาไปติดในรูปภาพสินค้าสติกเกอร์ต่างๆเราสามารถเอาใช้งานได้เลยนะครับหรือจะให้เพื่อน add friend เจอใครปุ๊บเราก็กดเพิ่มเพื่อน แล้วก็เปิด คิว อาร์ code แล้วก็ให้เขาสแกนได้เลยนะครับ คิ ว อาร์ code นี้สแกนได้เลย นะครับโอเคแล้วก็ลิงก์ฮะเห็นข้างล่างนะครับจะมีจะมีโลโก้ไลน์ แล้วก็ไอคอนลิงก์นะครับเราสามารถเอาลิงก์ตรงนี้นะฮะไปแปะไว้ใน Facebook เห็นไหมครับใน Facebook เนี่ยบางทีเราก็จะมีให้เรากดลิงก์ตรงนี้เพื่อจะวิ่งมาไลน์เราสามารถคัดลอกลิงก์ตรงนี้ได้นะครับกดปุ่มสีแดงนะฮะตรงคำว่าลิงก์ครับลิงก์ ครับผมแล้วก็จะมีคำว่าคัดลอกลิงก์ครับคัดลอกลิงก์ตรงนี้ปุ๊บกดคัดลอกปั๊บเนี่ยเราก็ไปวางใน Facebook ในอะไรต่างๆได้เลยนะฮะตัวอย่างไป Facebook ดูเนาะ อ่า เนี่ยครับ Facebook เราสามารถไปวางได้ใน Facebook ก็ได้นะครับ นี่ครับแล้วก็กดอ่า คิดได้อยู่เนี่ยครับแล้วก็กดวาง ปึ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นลิงก์มาเลยเห็นไหมครับเราก็พิมพ์ข้อความข้อความ พิมพ์ได้เลยแต่เวลาพิมพ์ลิงก์นะฮะข้อความนะเว้นวรรคนิดนึงนะฮะเราค่อยพิมพ์ตัวหนังสือพิมพ์อะไรก็ว่าไป นะครับพิมพ์พิมพ์พิมพ์แล้วกดโพสต์ปุ๊บก็จะเป็นลิงก์ได้ทันทีนะครับ โอเคอันนี้ไม่โพสต์นะฮะไม่โพสต์นะโอเคครับกลับไปที่หน้าไลน์เหมือนเดิมครับอันนี้เราจะมาสอนวิธีการนั่นเองครับต่อเลย ครับอ่านหน้าหลักนี้แล้วนะครับผม อันดับแรกเลยถ้าเราอยากจะนั่นเราต้องตั้งค่าข้อความต้อนรับครั้งแรกก่อนนะครับ